สวัสดีครับ จากคลินิกหมอศุภชัยนะครับ คุณหมอศุภชัยรีวิวเองเลยนะครับ วันนี้พี่ไมค์นะครับ ครบหนึ่งสัปดาห์มาตัดไหมผ่าตัดดึงหน้ากับคุณหมอศุภชัย สวยจริงสวยจังเลยครับ ลดอายุอย่างน้อย ยี่สิบ ปีอย่างที่หมอบอกนะครับ มีปัญหาแก้มย่นแก้มย้อย เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำก่อน เดี๋ยวจะตกใจ นี่คือรูปจริงๆเลยก่อนทำเลยนะครับ มีปัญหาคือร่องแก้มลึกมาก ร่องน้ำหมากลึกมุมปากตกนะครับนะฮะกรอบหน้าไม่เรียวนะครับ ใหญ่มากบริเวณนี้นะครับ หางตาก็ย้อย คุณหมอศุภชัยผ่าตัดดึงหน้าแบบมาตรฐานเลยนะครับ ดึงชั้น สแมัชอย่างดีแก้ไขร่องแก้มร่องน้ำหมากทั้งหมดนี่เลยครับนะฮะชัดเจนมากนะครับ หลังทำหนึ่งสัปดาห์ เป็นคนละคนเลยนะครับหนึ่งสัปดาห์นะไม่ช้ำไม่บวมนะพี่ใหม่นะ
ค่ะ
เออสุดยอดจริงๆครับแน่มันก็เป็นเทคนิคเฉพาะของคุณหมอศุภชัย
ค่ะใช่
นะครับนะฮะเป็นคุณหมอเอ่อเป็นเป็น sub-board plastic surgery นะครับหมอมีประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีเลยนะครับ เรื่องพวกนี้ไว้ใจได้เลยอ่ะอีกทีนึงก่อนทำให้พี่ไมค์ดูรูปตัวเอง <laughs> ยายป้ายายป้าขอขออนุญาต <laughs> นึงก็หัวเราะ
ได้
อ่าโอเค ขอบคุณนะครับพี่ไมค์ครับที่ไว้ใจคุณหมอศุภชัยขอบคุณครับ